สุดจัดในย่านนี้เอาเชียร์ให้ชนเขา บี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 
เดี๋ยวกูจะแคมป์
โอ้ไปติดที่
เอารถมาชิดกูเลย
เดี๋ยวกูจะ C แล้วก็ B แล้วก็ A แล้วก็จบเกมเลย
โดนยิงตายก่อนสามคันจบเกมอ่ะ โถงอย่างกันหนุนตีนตะขาบพังเบิด
กูอยากได้มานานแล้วคันนี้ คันก่อนหน้านี้มันโดนข้างๆนัดเดียวด้อง อันนี้มันน่าจะกันข้างได้นิดนึง ใช่ไหมนั่นเหรอ
กันข้างหมดเลย
เอ้าเหรอ
เออ มึงเจอปืนบอกบ้องยิงข้างๆก็แตกละ
ว้า กำลังจะตาย
มันก็ช่วยนิดนึงอะกูว่า ดีกว่าปล่อยโล่งอะ
ถ้ามึงอัพกระสุนเต็มอะ
ไปครับ ครับ
อัพกระสุนได้เต็มก็แรงแล้วนะปืนแรงมากเลยนะ
โอ้ยสองคัน ให้กูหนียังไง เบทีเอ เฮ้ยเฮียละ
มันต้องเล็งเผื่อนี่ว่ารถห่างต้องวิ่ง
ข้างเข้าเลยแล้ว ข้างเอเข้าหมดแล้วเด้อ บอกไปเอแล้วแม่งเจ้าของลงซี
อะไรวะ
ปักตัว
กูมองผิด สวัสดีสวัสดีครับ
เอ๊ะ
เฮ้ยน่ารอข้างล่าง
ปล่อยมัน รออยู่นี่แหละเดี๋ยวมันก็ออกมา
ไปก่อน
เอา <laughs> อาร์เทอรี่ลงหัวตาย
gunner แตก ยิงมัน
ไปเลยคอมเวล
โอ้โห reload ช้าช้า โอ้โหยิงไม่เข้าเลยจ้า
หลังเข้าหลังเข้า ตายแล้วเหรอ ยังตก
แหมแค้นกูจัด
โอ้ทำไมยิงไม่เข้า
เออติด สวยมากคอมเดอร์
เฮ้ยมาช่วยกูทีดิ
สวย
จัดการเอง
โอ้ยิงไม่เข้าเลยโว้ย
มีออเดอร์ซ้ายอาร์ทิลลี่ลงหัวแล้ว
ตายไปพร้อมกันนี่แหละมึง ปืนมันพังรัวๆเลยมันยิงกูไม่ได้เลยไอ้เหี้ย
ช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับเพื่อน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 
มีใครสักคนมาช่วยกูตอนนี้นะ
มีอยู่ไง
เออมีอยู่นี่วะ สวยไอ้เหี้ยกว่าจะตาย
สู้เหรอ อืมน่าจะสู้แหละ
เอา
ถ้า BT5 แม่งน่าจะแตกตั้งแต่แรก
เอาสัวเอาหนังอินเดียกันซะแล้ว
โอ้ยไอชิลี
สวยสวยสวย มาเล่นหนังอินเดียอย่างตอนนี้เว้ย
โอ้เป็นตาไฮไปเอ็น105กูนะ
โอ้โหที่สุดท้ายเลยกู ไม่ได้ยิงไงเลย
สวยถือว่าได้ไฮไลท์ดีอยู่ตาเนี่ย ถ่ายวิดีโอไว้พอดี
บอมาเหรอ
เพราะมันถอยหนีกู
ไปมีใครวะแถวนั้นยังมีอยู่อ่ะ
เนี่ยหลังต้นคริสต์มาสนะ นั่นแหละนั่นแหละ อยู่ในโกดังนั่นเหรอในโกดัง
เห็นคัน ยิงก่อน
คันยาวๆอ่ะคันยาวๆ
แม่งไม่มีใครคุมเอละ
เอ้ยตายแล้วนี่หว่า นั่นเหรอสอยเครื่องบินดิ
เฮ้ยน่าหลอกแม่งยิงแฟนกูแล้ววะ กู
อ่ะมึงยิงเหรอ
นั่นเหรอหลังมึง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  ตายยัง
ตายแล้ว
ไปเล่นหนังอินเดียกับมึงมานี่
ไปช่วยเฉลิมกระโดดก่อน ว้า
ไอ้ก็หยุดกูไม่ได้แล้วตอนนั้น
โอ้ยมุ่งยิงแบบไม่ตาย
มึงเจอบักหำน้อยกู โอ้ขอยิงแจมหน่อย คะแนนน้อยมากเลย
โอ้3.3ด้วยนี่รถถังอังกฤษกันนะอลิช เลสอะไรอย่างเลสอย่างนะ
เออ
ไม่น่าหลอกคิวไม่พักเลยว่ะ
2.7ก็เจอ3.3 3.0ก็เจอ3.3คืออะไรวะ
ไม่น่ารอดักแคมป์ว่ะ
อ๋อท็อปเทียร์เลยนะ ท็อปแรง
อยู่ใกล้ป่านนี้แม่งหัวยังตกอยู่เลย เดี๋ยวจะเชื่อว่ะ แคมคิวอะแคมคิว ผมไม่ขึ้นแล้วมัน
เฮ้ยนั่นเหรอให้ยิงแก
ก็รีบมา
<laughs> แคมคิว <laughs> ยิงแรงโคตรแม่งดอกสองดอกตายห่า
ให้ยิงกูวะ
เฮ้ยบีโดนยึดเหรอ ไอเด็กแว้นน่ะ
ฮัลโหลหลัง ตายแล้วเหรอ อืม
ยังยึดอยู่นะ เออ
น่าหรอหันกลับมาช่วยตรงกูได้ไหม มีอีกคันหนึ่งอ่ะ
มาละ
เอ๊ะไม่ใช่แตกไปแล้วเหรอ
ไม่อีกคันหนึ่งข้างหลังมันอ๋อแตกแล้วนี่หว่า